จะบริจาคข้าวสารน้ำไปที่ศาลาอเนกประสงค์ช่องแรกนะคะ ส่วนที่เต็นท์ขาวนี้นะคะ จะถวายดวงประทีปแด่องค์พระนะคะ คือการจุดพลุส่งเจ้านะคะ ความสว่างไสวบารมีสูงก็มาแจ้งความประสงค์ได้ที่เต็นท์สีขาวนะคะ วันนี้เรารับพลุยักษ์นะคะ ลูกละ 1,000 บาท 10 ลูก ตอนนี้เหลืออยู่หกลูกสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ ขอให้มาแจ้งความประสงค์ได้เลย เดี๋ยวก็จะปิดรับแล้วนะคะ ส่วนผู้ใหญ่นะคะ วันนี้เรารับเจ้าภาพไปนะคะ เหลือเจ้าภาพอยู่ประมาณ 19 ลูกค่ะ ลูกละ 260 บาท มาแจ้งความประสงค์ได้ที่เต็นท์สีขาวตรงนี้นะคะ
เอาตั้งแต่ตรงนู้นมาลูกกัน เอาแบบเป็นโคนนะ โคน
แล้วมันไหนยังจำไม่ได้